จริงๆเราทำการบ้านไว้บ้างแล้วว่าช่วงตุลาคม ระดับน้ำจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของผม หรือว่าสภาพอากาศมันไม่สำคัญนะ มันสำคัญที่เราจะช่วยพวกเขา ถ้าเขาอนุญาตให้ผมลงได้ ผมก็จะว่าย
ยืนยันเลยค่ะ ไม่พับแผนว่ายน้ำข้ามโขงนะคะ แม้โตโน่ป่วยจากไข้หวัดใหญ่กลายพันธุ์จนต้องแอดมิดและเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไม่กี่วันนี้เองสำหรับนักร้องหนุ่มค่ะ เรื่องใจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่พื้นที่ที่ไปจังหวัดนครพนม เป็นหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากพายุ แม้ไม่เจอน้ำท่วมหนักเหมือนจังหวัดข้างเคียง แต่กระแสน้ำของแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวแล้วก็น้ำขุ่นด้วยค่ะคุณผู้ชม ต่อให้ใจหล่อแค่ไหนก็มองข้ามความปลอดภัยไม่ได้จริงๆ บวกกับร่างกายตอนนี้ยังไม่ฟิตเท่าไหร่ แพทย์ออกใบสั่งห้ามซ้อมในน้ำเลยนะคะ เพราะยังมีอาการไอและมีน้ำมูกด้วยทำให้แพลนการซ้อมที่สระว่ายน้ำและที่บึงต้องเลื่อนออกไปถึง2 ครั้งค่ะ
คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งลงน้ำภายในก่อนครับให้พักก่อน5 วันครับ อย่าเพิ่งซ้อมด้วยการว่ายน้ำก็คงจะเป็นการออกกำลังกาย เรียกความฟิตบนบกก่อน ครับ เพราะว่ามันยังมีไอกับน้ำมูกอยู่ เราไป survey มาเราเห็นแล้วแหละว่าน้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่น การว่ายในทะเลกับในน้ำจืดจะไม่เหมือนกันนะ น้ำหนักตัวมันจะมากกว่า ในทะเลมันจะลอย ใช่จะใช้แรงมากกว่า แต่เราโชคดีที่ ครั้งนี้เราคาดว่าจะกระแสน้ำจะช่วยเราด้วย
เหลือเวลาเตรียมตัวไม่มากอีก 10 กว่าวันก็จะถึงดีเดย์ภารกิจนะคะ ก่อนหน้านี้คุณโตโน่ไปสำรวจโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งโขง ก็คือโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลท่าแขกที่ฝั่งลาวด้วย พบว่าทั้งสองแห่งขาดแคลนอุปกรณ์จำเป็นหลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลนครพนมนะคะ แต่ละวันมีเด็กป่วยราว 10 คน แต่จำนวนเตียง ICU เด็กมีไม่พอ ส่วนโรงพยาบาลท่าแขกไม่มีเครื่องอัลตราซาวด์คุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะทำให้ต้องอาศัยแรงช่วยเหลือกันอีกเยอะเลยนะคะ
มันหลายเครื่องครับ มันก็จะมีทั้งเครื่องหนึ่งที่เป็นแบบบางเครื่องอันเดียวก็2 ล้านกว่าก็มี บางเครื่อง500,000 600,000ก็มี แต่สำหรับตัวผมเองแล้ว ไม่ว่า เราจะช่วยได้กี่หมื่น กี่พัน กี่แสนหรือกี่ล้านบาทนะ มันเป็นประโยชน์หมดเลยครับ
แม้การช่วยเหลือหลักทำเพื่อบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แต่การว่ายน้ำข้ามโขงโตโน่ย้ำว่าไม่อยากให้ลืมเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ระบบนิเวศอย่างปัญหาขยะในแม่น้ำลำคลองนะคะ ที่สุดท้ายไปกองรวมกันอยู่นู่นล่ะค่ะ ในทะเลอีกแล้ว ส่งผลต่อสัตว์น้ำและกลับมาทำร้ายมนุษย์ ก็เลยตั้งชื่อภารกิจรอบนี้ว่า One Man and the River นะคะว่ายไปว่ายกลับฝั่งไทยลาวในวันเดียว 15 กิโลเมตรไปเลยคุณผู้ชม ซึ่งโตโน่ไม่เคยว่ายระยะทางไกลขนาดนี้ภายในวันเดียวมาก่อนนะคะ ซึ่งก่อนว่ายจริงในวันที่ 22 ตุลาคม ก็เลยจะมีพิธีบวงสรวงค่ะ บวงสรวงใหญ่เลย เรียกขวัญกำลังใจกันก่อน โดยคนในจังหวัดนครพนม แล้วก็จะมีศิลปินดาราไปร่วมรำบวงสรวงกันอีกด้วยค่ะ